สวัสดีครับ ผมนายกรวิทย์ ธิกิจ รหัสนิสิต หกสองหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าสอง เป็นตัวแทนจากกลุ่มวิจัย ชื่อเรื่องการประยุกต์ใช้ระบบ IoT สำหรับควบคุมคุณภาพ กระบวนการอบแห้งปลานิลด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอลวินถาวร ผู้ดำเนินงานวิจัย นางสาวฟ้าใสอย่างสวย รหัสนิสิต หกสองหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดห้า นางสาวมุตาทรงเหม็น หกสองหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเก้าเจ็ด ครับ ที่มาและความสำคัญ เนื่องด้วยกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงปลานิลได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ส่งผลให้มีผู้บริโภคปลานิลน้อยลง จนเกิดสภาวะปลานิลล้นตลาด มิหนำซ้ำยังมีปลานิลที่ยังตกค้างในบ่อเป็นจำนวนมาก เกษตรกรจึงวางแผนในการนำปลานิลมาเพิ่มมูลค่าในมาเพิ่มมูลค่าด้วยการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ซึ่งเกษตรกรได้เลือกวิธีการอบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ในการเพิ่มมูลค่าและลดจำนวนปลานิลภายในบ่อ เพื่อลดต้นทุนที่กำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ พวกเราจึงได้ทำการศึกษาค้นคว้าจึงได้ข้อสรุปออกมาว่า การอบแห้งนั้นส่วนใหญ่จะเน้นตู้อบเป็นหลัก โดยการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของตู้อบจะอิงเกณฑ์จากคุณภาพของปลาที่ได้ออกมา ซึ่งค่าคุณภาพของปลาที่ได้เกิดจากการรวบรวมค่าความชื้น อุณหภูมิ หรือค่าอื่นๆ โดยจะทำการรวบรวมข้อมูลเป็นช่วงๆเวลา แล้วจึงนำข้อมูลที่ได้มาหาค่าด้านคุณภาพต่างๆของปลาเมื่อกระบวนการเสร็จสิ้น ซึ่งตอนการรวบรวมข้อมูลจะไม่ได้สนใจว่าค่าอุณหภูมิความชื้นที่เกิดตลอดกระบวนการจะเป็นอย่างไร เป็นเพียงการรวบรวมเพื่อให้ได้ค่าออกมาแล้วนำไปคิดหาค่าคุณภาพเมื่อสิ้นสุดกระบวนการเพียงเท่านั้น แต่ทว่าในกระบวนการค่าที่ได้รวบรวมอาจเป็นค่าผิดปกติที่เกิดในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง เป็นค่าที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพปลานิล เช่น ค่าอุณหภูมิที่สูงเกินไปหรือต่ำเกินไปจนส่งผลกระทบต่อคุณภาพปลานิลได้ทำให้ปลานิลสูญเสียคุณภาพในกระบวนการ ตรงจุดนี้ทำให้กลุ่มพวกผมคิดว่า ถ้าเราสามารถควบคุมคุณภาพของการอบแห้งปลานิลได้ตั้งแต่เริ่มอบแห้งจนสิ้นสุดกระบวนการ คุณภาพปลานิลที่ได้จะดีขึ้น การสูญเสียคุณภาพจะลดลงสู่มาตรฐานของปลานิลเกี่ยวกับความชื้นที่เหมาะสมและอุณหภูมิที่เหมาะสมจะใช้เป็นเกณฑ์ในการควบคุมคุณภาพจะซึ่งจะต้องกำหนดขึ้นมาจากการทดลองหาค่ามาตรฐานจากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งการควบคุมคุณภาพของกระบวนการอบแห้งปลานิลด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ในครั้งนี้ จะใช้ระบบ IoT เข้ามาประยุกต์ใช้ในการควบคุมคุณภาพในกระบวนการอบแห้งปลานิล Internet of Things หรือเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตในทุกสิ่ง จะช่วยในการรวบรวมข้อมูลเข้ามาช่วยเชื่อมโยงอุปกรณ์และเครื่องมือเข้าไว้ด้วยกัน และเก็บบันทึกข้อมูล ส่งไปยัง Google Sheet เมื่อข้อมูลนำเมื่อเมื่อข้อมูลนำส่งไปยัง Google Sheet แล้วก็จะถูกวิเคราะห์ด้วย เอส พี ซี เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงสถิติ และแผนและมีแผนควบคุม Control Chart ในการวิเคราะห์ข้อมูล และจากการรวบรวมข้อมูลทั้งความชื้นและอุณหภูมิทำให้ข้อมูลนั้นมีเป็นจำนวนมาก จึงต้องใช้ Data Visualization ผ่านโปรแกรม Power บี ไอ เข้ามาช่วยเสริมประสิทธิภาพการวิเคราะห์ข้อมูลให้ข้อมูลที่มีจำนวนมากและซับซ้อนนั้น สามารถเข้าใจง่ายขึ้น ซึ่งค่าผิดปกติใด ๆ ที่เกิดที่เกิดขึ้นก็จะแจ้งเตือนผ่านระบบแอปพลิเคชัน ไลน์ Notify ครับ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อการควบคุมคุณภาพในกระบวนการอบแห้งปลานิลด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ สอง เพื่อลดการสูญเสียคุณภาพและเพิ่มมูลค่าของปลานิลในกระบวนการอบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เกณฑ์ชี้วัดผลงาน หนึ่ง ได้ระบบควบคุมคุณภาพของกระบวนการอบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ที่ประยุกต์ระบบ IoT และวิธีการทางสถิติเข้ามาช่วยครับ เกณฑ์ชี้วัดผลสำเร็จ ได้รับระบบควบคุมคุณภาพกระบวนการอบแห้งปลานิลด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ที่ทำให้ปลานิลมีความชื้นและอุณหภูมิที่เหมาะสม รวมถึงเกษตรกรสามารถนำไปขายเพิ่มมูลค่าได้มากกว่าเดิม เนื่องจากปลาปลาเนื่องจากปลานิลมีคุณภาพที่สม่ำเสมอและดีขึ้น ขอบเขตของงานวิจัย หนึ่ง ปลาที่ทำการวิจัยต้องมีน้ำหนัก ห้าถึงหก ตัวต่อกิโลกรัม หรือประมาณหรือประมาณ สองร้อย กรัมต่อตัว และมีขนาดตัวเท่ากัน สอง การอบแห้งปลาจะเก็บข้อมูลความชื้นอุณหภูมิทุกๆ ชั่วโมง และเป็นพื้นที่โล่งกว้าง สาม ศึกษาวิธีการรวบรวมข้อมูลผ่านระบบ IoT ไปยัง Google Sheet และวิเคราะห์ข้อมูลด้วยวิธีการ เอส พี ซี อีกทั้งวิเคราะห์และแสดงผลด้วยโปรแกรม Power บี ไอ วัสดุและอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินงาน หนึ่ง โน้ตบุ๊ก Lenovo IdeaPad แอล สามสี่ศูนย์ Gaming สอง ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดความชื้นและอุณหภูมิ หนึ่ง โปรแกรม Arduino ไอ ดี อี สอง Google Sheet สาม Power บี ไอ และ สี่ ไลน์ Notify
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ โดยกลุ่มพวกเราจะเริ่มจากการศึกษา งานวิจัยและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากกระบวนการอบแห้งปลานิลต้องมีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้น จึงได้มีการออกแบบระบบควบคุมคุณภาพของการอบแห้งปลานิล โดยการนำ IoT มาประยุกต์ใช้เพื่อเก็บข้อมูลที่ต้องการและนำไปวิเคราะห์ด้วยวิธี เอส พี ซี ออกมาเป็น Data Visualization ผ่านระบบ Power บี ไอ เมื่อต้องการทำ Dashboard เมื่อ Data มี Status ออกนอกการควบคุมที่กำหนด ไลน์ Notify จะทำการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ ต่อมาจะเป็นการจัดเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ โดยเราจะเตรียมอุปกรณ์เซ็นเซอร์ที่ใช้วัดความชื้นและอุณหภูมิที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยมาติดตั้งกับตู้อบแห้ง และโปรแกรมที่ใช้วิเคราะห์ในการทำวิจัยได้แก่ Google Sheet Power บี ไอ และ ไลน์ ค่ะ ต่อมาเราจะทำการออกแบบระบบ ซึ่งเราจะออกแบบระบบ การทำงานของเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งภายในตู้อบ โดยติดตั้งเซ็นเซอร์วัดความชื้นและอุณหภูมิ ด้วย อี เอส พี แปดสองหกหก กับ ดี เอช ที ยี่สิบสอง และออกแบบระบบการควบคุมกระบวนการอบแห้งปลา และทำการทดสอบระบบว่าระบบมีการทำงาน หรือถ้ามาถ้าระบบเกิดความผิดพลาด เราจะทำการปรับปรุงแก้ไขระบบและทดสอบระบบใหม่อีกครั้งค่ะ เมื่อระบบมีการทำงานปกติแล้ว เราจะจัดทำคู่มือปฏิบัติงาน หรือ ดับเบิลยู ไอ เพื่อเป็นแนวทางในการใช้งานระบบ หลังจากนั้น จะทำการประเมินความพึงพอใจโดยการลงพื้นที่นำตู้อบแห้งปลานิลและปลานิลจากผู้เชี่ยวชาญ เมื่อทำการประเมินความพึงพอใจพบว่า ตู้อบแห้งปลานิลและเนื้อปลานิลไม่เป็นไปตามที่ประเมินความพึงพอใจ เราจะทำการนำไปปรับปรุงแก้ไขระบบอีกครั้งค่ะ เมื่อทำการประเมินความพึงพอใจเป็นไปตามที่กำหนดแล้ว เราจะทำการสรุปผล และอภิปรายผลการดำเนินงาน แบบภาพรวมทั้งหมดและจัดทำรูปเล่มค่ะ
การทำงานของระบบเริ่มจากเราต้องมีเราเตอร์ Wi-Fi เพื่อต้องปล่อยสัญญาณไปที่บอร์ด เอ็ม ซี ยู ซึ่งบอร์ด เอ็ม ซี ยู ตรงนี้ก็คือ เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก ที่จะเชื่อมต่ออยู่กับเซ็นเซอร์ ดี ที ดี ที ยี่สิบสอง ที่พ่วงมาด้วย Arduino ไอ ดี ที่พ่วงมาด้วยบอร์ด Arduino ซึ่งบอร์ด Arduino นี้จะเริ่มทำงานหรือรับคำสั่งได้ก็ต่อเมื่อเราได้ลงโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ในโน้ตบุ๊กของเรา เมื่อเราทำการลงโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ในโน้ตบุ๊กของของเราแล้ว และเขียนโค้ดคำสั่งเป็นภาษา C หรือ C บวกบวก แล้วเราก็จะเริ่มการสั่งงาน โดยการสั่งงานนี้เราจะเขียนเขียนโค้ดสิ่งที่เราต้องการไปเกี่ยวกับค่าความชื้นอุณหภูมิ ว่าเราต้องการจำกัดหรือต้องการให้มีค่าเป็นอย่างไรก็จะเขียนลงไป แล้วคำสั่งก็จะไปที่ Arduino และ Arduino ก็จะควบคุมคำสั่งให้ เอ็ม ซี ยู นั้นส่งสัญญาณ หรือส่งข้อมูลไปยัง Google Google Sheet ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรา เมื่อส่งสัญญาณ Google Sheet ไปยัง เมื่อส่งสัญญาณไปยัง Google Sheet แล้วจะได้จำนวนข้อมูลมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งข้อมูลจำนวนนั้นเราก็จะนำไปวิเคราะห์ต่อใน Power บี ไอ ซึ่งจะมี Control Control Chart อยู่ด้วย ซึ่งจะมี Control Chart แล้วก็ Data Visualization อยู่ใน Power บี ไอ เมื่อเราทำการส่งข้อมูลไปแล้วก็จะทำการวิเคราะห์ เมื่อทำการวิเคราะห์ถ้าข้อมูลในนั้นมีจุดที่ผิดปกติ หรือมีข้อมูลหรืออุณหภูมิ ความความชื้นสูงหรือต่ำมากเกินไป ก็จะทำการแจ้งเตือนไปที่ ไลน์ Notify มาให้เราทำการแก้ไขในกระบวนการต่อไปครับสำหรับวันนี้ กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ